บราวนี่กาแฟหน้ากรอบอีกหนึ่งเมนูที่เพื่อนขอมานานมากแล้วค่ะ สูตรนี้หน้าเขาจะกรอบนะคะ ส่วนด้านในจะนุ่มค่ะ ไม่ใส่เนย ไม่ใส่ไวท์ช็อกโกแลต เป็นสูตรที่ทำง่ายที่สุดแล้วอร่อยตะโกนเลยค่ะ ไปทำกัน น้ำร้อน 3 ช้อนโต๊ะ กาแฟผง 6 ช้อนชา แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน น้ำตาลทราย 120 กรัม ไข่ไก่เบอร์3 3 ฟอง แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายดีนะคะ น้ำตาลเขาอาจจะละลายได้ไม่หมดนะ แต่ก็ทำให้ละลายให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา เกลือป่นเศษ1/3 ช้อนชา กาแฟที่เราละลายไว้แล้วค่ะ ลงไปได้เลย แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วใส่น้ำมันรำข้าว 150 กรัม ใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ ที่เราทานอยู่ที่บ้านใช้ได้หมดเลย แต่อยากให้ใช้น้ำมันที่ดีหน่อยนะคะ อย่างเช่นน้ำมันรำข้าว หรือว่าน้ำมันมะกอกที่ทนความร้อนนะคะ เพื่อสุขภาพของเราค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ เข้ากันดีแล้วร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป 80 กรัม ตามด้วยผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วก็ร่อนลงไปได้เลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ คนให้แค่พอเข้ากันค่ะ ไม่ต้องคนนานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมใส่พิมพ์กันค่ะ ขนาดพิมพ์ของเบลคือ6 คูณ 6 ลึก 3 เซน รองก้นพิมพ์ด้วยกระดาษไขหรือว่าแผ่นรองหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้านหน้าได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเข้าอบกันค่ะ เบลอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใช้ไฟ 160 องศา 45 นาทีค่ะ ขนมสูตรนี้นะคะ อบได้ทั้งในเตาอบ หม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็หม้ออบลมร้อนค่ะ หม้ออบของแต่ละบ้านแตกต่างกัน ยังไงก็สังเกตดูขนมของเราด้วยนะคะ พออบเสร็จแล้วค่ะ ก็นำขนมนะคะ เข้าแช่เย็นไว้ก่อนสัก 1 ชั่วโมงนะคะ ก่อนนำขนมมาตัดค่ะ เขาจะตัดง่ายแล้วก็จะอร่อยขึ้นแบบ 300% เลยนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะ เดี๋ยวเบลใส่สูตรให้อีกทีในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ ขนมสูตรนี้เก็บได้นาน 5-7 วันในตู้เย็นค่ะ ไปลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆ